เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
วันนี้เราจะเป็นแม่บ้านทันสมัยใช้ไมโครเวฟกันนะคุณผู้ชมตำรับแรกขอเอาใจลูกๆสมาชิกตัวน้อยๆที่บ้านซะก่อนข้าวอบอเมริกันมะพร้าวอ่อน ก็ข้าวสวยที่หุงรับประทานไม่หมด คุณแม่ก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็น 4-5 วัน ใส่ข้าวเสร็จ เพื่อความเป็นข้าวผัดอเมริกันก็ต้องใส่ ซอสมะเขือเทศ วันนี้ใช้แบบสูตรเผ็ดผสมพริกนิดหนึ่ง เค็มก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ ให้หอมน่ารับประทานก็นี่เนยสดละลาย น้ำตาลทรายก็ใส่นิดหน่อยอย่าใส่เยอะเดี๋ยวหวานลูกกินหวานมากไม่ดี อับเคล้าข้าวอุ้ยตายแค่นี้ก็เป็นข้าวผัดอเมริกันละ <laughs> ยังไม่ได้ผัดเลยเนาะ ลูกเกด อย่างดีเพื่อลูกสุดที่รักถั่วลันเตา frozen แครอทเพื่อสุขภาพลูก คลุกเคล้าคุณพระคุณเจ้าดูสีสันเสียเป็นข้าวผัดอเมริกันเลยนะเนี่ยอันนี้ที่คุณเห็นอยู่นี่ก็เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อน ขูดออกมาอุยตายใส่หมดเธอไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็แห้ง เวฟแป๊บเดียวใส่มะพร้าวแล้วก็คลุกเบามือนะเดี๋ยวมันจะเละตุ้มเป๊ะเห็นไหมคุณผู้ชมเกิดเป็นผู้หญิงมือก็ไกวดาบก็แกว่ง ฝาก็ปิด <laughs> จัดการเข้าเตาไมโครเวฟซะ เอาละเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมจานกันเลยนะ ไข่ดาวแฮม จะมีไส้กรอกมีน่องไก่ก็ตามใจแต่วันนี้แค่นี้ก็เหลือเฟือข้าวก็สุกเรียบร้อยอุ้ยตายตายตาย กลิ่นหอม เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จัดการตักข้าวเนี่ยใส่ลงไปซะก่อนคุณผู้ชมอย่าไปตกใจอุ้ยตายมันยังดูเหมือนไม่ร่วนซุยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งข้าวจะดูดซึมความชื้นเดี๋ยวข้าวก็จะแห้ง เสร็จแล้วก็มะม่วงหิมพานต์นะคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวอบอเมริกันฝีมือคุณแม่จากเตาไมโครเวฟในเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com